สวัสดีค่ะกลับมา Reaction กับเจคแล้วนะคะ วันนี้อย่างเช่นเคยเลย เราจะมา Reaction กันนะคะกับ Official Trailer นะคะของพี่ชาย MyBromance2 นั่นเองนะคะ เรียกว่าเป็นซีรีส์อีกหนึ่งตัวที่น่าจับตามองของปีนี้เลยนะคะ จากที่เรียกว่ารอคอยกันมานานหลายปีเลยทีเดียววันนี้กันกลับมาอีกครั้งหนึ่งของพี่กอบและน้องแบงค์นะคะ เรื่องราวจะเป็นยังไงนะคะ เราไปดู Official Trailer กันวันนี้ แต่ก่อนที่เราจะเข้าไปดูกันนะคะ คงต้องฝากทุกคนกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะคะ กดกระดิ่งเป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะคะ และที่อยากคอมเมนต์แนะนำอะไร หรือว่าอยากแชร์เรื่องราวเกี่ยวกับพี่ชาย My Bromance นะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวภาพยนตร์เอง หรือว่าตัวซีรีส์ที่กำลังจะเข้าฉายในเร็วๆนี้ก็คอมเมนต์พูดคุยกันด้านล่างได้เลยนะคะอ่ะไปดูกันดีกว่านะคะว่า Official Trailer ตัวนี้จะมีอะไรให้เราจับตามองกันบ้าง ไปดูกันดีกว่าค่ะ
สวัสดีครับ ผมก๊อฟ กันติทัศน์อัศวเมธานนท์ เรื่องของผมมันเหลือเชื่อหน่อย แต่มันก็เป็นเรื่องจริงแหละ ผมยังไม่ตาย และผม กำลังจะกลับไปหาแบงค์ น้องชายของผม
โรงเรียนเหมือนเดิมเลยอ่ะโคตรคิดถึงอ่ะ
แต่โคตรร้อนเลยว่ะ
เออ ใช่
แต่
ไอ้ยังไปยังโยกกันตึงวันแล้วก็ปอแล้วกันอีก
เจี๊ยบ
น้องฟลุ๊ก น้องฟลุ๊กน่ารักจังเลย ก็ยังคงเป็นคอนเซปต์นักแสดง เรียกว่าชุดเก่าเนาะ
คือ อะไรมึง พี่ก๊อฟอยู่ไหนอะ
แบงค์นี่ครูแป้งครูแป้งอ่ะบอกว่ารู้จักแบงค์มานานแล้วนะ ครูทั้งสองอ่ะเลยพาแบงค์อ่ะมารู้จักครูแป้งจ้า
พี่รู้ไหม
อุ้ย
ว่าแบงค์คิดถึงพี่ทุกวันน่ะ แบงค์มีชีวิตที่ดีขึ้น แบงค์ใช้ชีวิตอยู่ก็เพราะพี่
อุ้ยจะมีดราม่าเหรอ
จงหยุดพั
เธอยังไง
ก หลับตรงนี้ที่มีฉันคอยเอาใจ หากเหนื่อยล้า หลับลงตรงนี้
โอ้ยมีน้องๆนักแสดงเซตใหม่เข้ามาด้วยเนาะ
ที่ตรงนี้ รอเธอตลอดไป เธอไม่ใช่คนแรกที่เคยฝันร้ายเธอไม่ใช่คนแรกที่เคยอ่อนล้า เธอก็
โอ้ยหมอโอ๊กเลี้ยงน้องโจเซ
เป็น ที่ผ่านมา
ฟนะคะ
เคยเจ็บและช้ำมา
อุ้ยนักแสดงใหม่เยอะอยู่นะน้องเจอย่างนี้เนาะ
คน ดีที่ตรงนี้
อุ้ยมันต้องมีแน่เลยเธอยังไง Five Years Later The Series นะคะ ก็ยังกำกับโดยพี่นิชี่นั่นเองเนาะ 9 ธันวานี้นะคะ อ่ะ ได้เราจะรอกันนะคะกับพี่ชาย MyBromance2 นั่นเองนะ หลังๆก็จะเป็นเรียกว่าเป็นผู้สนับสนุนนะคะกับจากทางวายุฟิล์มนั่นเองเนาะ อุ๊ยดีอยู่นะเท่าที่เราดู trailer เนาะ อ่ะน่าจะหมดแล้วเนาะ ใช่ไหมเอ่ย จะไม่มีอะไรเซอร์ไพรส์ตอนสุดท้ายใน Official Trailer ใช่ไหม อ่ะน่าจะไม่มีแหละเนาะ อ่ะก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับเรียกว่าเป็น Official Trailer นะคะของพี่ชาย MyBromance2 นะคะเรียกว่าเป็นเรื่องราว 5 ปีต่อจากเวอร์ชั่นของภาพยนตร์นั่นเองนะคะมีการเพิ่มตัวนักแสดงเซตใหม่เข้ามาเรียกว่าเป็นสีสันนะคะเพิ่มการดำเนินเรื่องนะคะเพิ่มเรื่องราวให้เราน่าติดตามชมกันมากขึ้นเนาะเราจะต้องดูในเรื่องราวต่างๆที่เรียกว่ามันจะต่อจากตัว เวอร์ชันภาพยนตร์หรือว่าจะมีการสร้างเส้นเรื่องใหม่สร้างเรื่องราวใหม่นะคะก็อย่างที่เราเห็นก็เปิดเอาตัว Official มาเลยก็คือเรื่องของพี่ก๊อฟยังไม่ตายจากที่เราหรือว่าใครหลายๆคนเข้าใจในเวอร์ชันของภาพยนตร์ว่าอุ๊ยพี่ก๊อฟเรียกว่ามีการ ส่งต่ออวัยวะบางชิ้นให้กับตัวน้องแบงค์ของเราเรียกว่าเหมือนกับตายแทนนะคะตายแทนนั่นแหละนะคะจาก อย่างที่หลายๆคนเข้าใจเนาะ ตัวเราก็เข้าใจแบบนั้น ซึ่งมาดูใน Official ตัวนี้อ่ะ พี่ก๊อฟยังไม่ตายแล้วมันเกิดอะไรขึ้นหลังจากที่เรื่องราวในเวอร์ชั่นภาพยนตร์จบไปนะคะเราก็ต้องคอยติดตามชมแหละนะคะว่าเรื่องราวนะคะจะมีการสร้างเส้นเรื่องแบบไหนจะมีการดำเนินเรื่องอย่างไรนะคะแล้วก็จะมีคู่อื่นๆเข้ามาเรียกว่าเป็นสีสันของตัวซีรีส์มากน้อยแค่ไหนนะคะเราเรียกว่ายังจดจำนะคะในส่วนของเวอร์ชันภาพยนตร์ได้เรียกว่าตราตรึงใจมากเราชอบมากๆนะคะเป็น อีกซีรีส์อีกหนึ่งตัวที่น่าจับตามองในปีนี้เลยนะคะแล้วก็เริ่มดูได้ทาง LINE TV วันที่ 9 ธันวาคมนี้นะคะก็คอยติดตามชมกันได้นะคะหรือว่าติดตามข่าวสารจากทางเพจของวายุฟิล์มได้เลยนะคะวันนี้เรียกว่า เซอร์ไพรส์นะคะเราเซอร์ไพรส์ในส่วนของตัว Official Trailer ที่ปล่อยออกมามีเรื่องราวให้ แบบเราอยากติดตามชมมากขึ้นเราอยากรู้ว่าอุ๊ยมันจะมีเรื่องราวอะไรให้เราดูต่ออีกมันจะมีเรื่องราวปมดราม่าหรือเปล่าจะมีโมเมนต์ให้เราหวีดให้เราจิ้นกันแค่ไหนก็ต้องคอยดูกันต่อไปนะคะวันนี้ก็ต้อง ขอตัวลากันไปก่อนนะคะแล้วก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์นะคะกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้พวกเราและถ้าอยากคอมเมนต์นะคะเมาท์มอยเกี่ยวกับ Official ตัวนี้ว่าคิดเห็นยังไงกับ Official ตัวนี้ก็เมาท์มอยกันด้านล่างได้เลยนะคะหรือไปที่เพจของพวกเราก็ได้เพจนี้เลย BloodyY ทุกที่ทุกเวลานั่นเองนะคะวันนี้ต้องขอตัวลากันไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ